ใชะะ่แล้ววิธีที yeah. e uh, oh. <c oughs> 2คือใท่รอนน้ำที่ร้อนน้นน้ำท y o u y o l o ่อนน่้อน มีคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าเขานึกถึงอันี้มลยมาดูสิมามมดูสิมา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 ดูมามาดูสิดูนดันาดามาสาู่อมู่ลูก What is this ลูกมามา a าม h a ูสิมามาด o -Long tail. he make me a ิ h ามาดู o ิม o มาดูสิ a ามาดูสิมามาด l สิมา a าดูสิ k มา a e ได้มะม่วงเปรี้ยวๆนะสาวมามา <laughs> มุบมุเ๊เไปเว้ยมุบไวายไอ้เรื่อ e ไร e ดิ e เหี้ยไปแล้วไปคือต้นไม้เขาชอบฟังเสียงฝิวปากเดี๋ยวดูนะครับ